ฮัลโหลสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาอยู่ที่อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้มาไหว้ศาลหลักเมืองนะคะซึ่งเป็นศาลหลักเมืองเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของอำเภอขุขันธ์นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ประตูนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นบานประตูที่ไว้สำหรับต้อนรับแขกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทวารบาล ทวารบาลที่ดูแลนะคะสีเงินของตัวองค์ปราสาทซึ่งมีการประดับนะคะเป็นประดับของจริงนะคะ ให้เป็นชีวิตจริงแบบอารยธรรมขอมนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะพาพวกเรานะคะไปดูสถาปัตยกรรมอีกที่หนึ่งนะคะ ว่ามีความสวยสดงดงามขนาดไหนเดี๋ยวตามมาเลยค่ะ พี่คะพี่เป็นคนขุขันธ์ไหม เป็นคนขุขันธ์ไหม แถวนี้มีมีวัดโบราณมีพระพุทธรูปโบราณไหมคะ
คนค่ะแต่อยู่กรุงเทพ
หรอ
มาเหมือนกันค่ะ
มาเลยว่า เออนึกว่ามันจะมีวัดเก่าๆมีพระพุทธรูปโบราณให้ไปไหว้นะ อันนี้เป็นการนำสถาปัตยกรรมแบบอารยธรรมขอมนะคะ เอามาประกอบสร้างซึ่งเราจะเห็นแบบดอกบัวตูมด้วยว่าดอกบัวทิพย์นะคะอันเนี้ย มีการสร้างอยู่ที่บารายอย่างเช่นพนมรุ้งนะคะ แล้วก็สะดักก๊อกธมนะคะ ที่เป็นปราสาทสำคัญก็จะมีการสร้างเป็นสัญลักษณ์ดอกบัวนะคะ เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะ ที่มีดอกปทุมชาตินะคะบานอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็เป็นศิลปะนางอัปสรานะคะ แล้วก็ปันดอกบัวต่างๆเนี่ยอันนี้ทำนำมาจากสถาปัตยกรรมแบบแบบที่นำมาจากปราสาทหินนะคะ ที่เป็นอารยธรรมของนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าโอ้อันนี้สวย มาก ด้านหลังนี้ไม่เคยมาเลยนะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมนะคะว่าสวยไหม อันนี้คืออนุสาวรีย์เจ้าเมืองขุขันธ์นะคะพญาไกรกวีศรีนครลำดวนหรือตากระจ๊ะนะคะ เอออันนี้คือตากระจ๊ะเป็นอนุสาวรีย์ขององค์ตากระของท่านตากระจ๊ะนะคะ ว่าประวัติเมืองขุขันธ์เดี๋ยวเรามาดูประวัติเมืองขุขันธ์ก่อนนะคะ ประวัติเมืองขุขันธ์เนี่ยนะคะ ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยบริเวณที่เป็นเขตจังหวัดศรีสะเกษกับจังหวัดสุรินทร์เนี่ยนะคะในปัจจุบันนี้เนี่ยเดิมเป็นสิ่งที่อยู่อาศัยของกลุ่มชาวกวยและก็เขมรนะคะ แล้วก็ซึ่งเรียกโดยรวมว่าเขมรป่าดงนะคะ มีชุมชนที่สำคัญคือบ้านปราสาทสี่เหลี่ยมโคกลำดวน ซึ่งต่อมาได้ยกฐานะเป็นเมืองขุขันธ์ปีพุทธศักราช สองพัพันสามร้อยสองรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าเอกทัตแห่งกรุงศรีอยุธยา
ก็เลยไได้รับโปรดเกล้าพระราชทาน ตาม ให้เป็นแก้วสุวรรณ
พญาช้างเผือกแตกโรงไปอยู่กับโขลงช้างป่านะคะในเขต
ซึ่งมีฐานะก็คือ ตำแหน่งหัวหน้านายก
ภูเขา พนมดองแรกนะคะ จึงโปรดเกล้าให้ทหารผู้เอกพระไทย
นายก ขอโทษนะคะหัวหน้านายกองปกครองหมู่บ้านนั่นเองค่ะ
คองด้วงและบุญมานำไพร่พลออกติดตามโดยได้รับ
มีหน้าที่ที่จะนำเครื่องบรรณาการถวายพระเจ้าอยู่หัว
โดยได้รับการช่วยเหลือจากตากะจ๊ะนะคะก็คือท่านผู้นี้นั่นเองนะคะเป็นตากะจ๊ะ
ณกรุงศรีอยุธยา ความชอบครั้งนี้นะคะก็ได้โปรดเกล้าให้ยกฐานะบ้านปราสาทสี่เหลี่ยม
เป็นหัวหน้ากลุ่ม ชนบ้านปราสาทสี่เหลี่ยมโคกลำดวนและเชียงขันรวมกันกับหัวหน้ากลุ่มชาวเขมรป่าดงที่ชำนาญการจับช้าง
โคกลำดวน ขึ้น ก็ได้ บรรดาศักดิ์ให้เป็นหลวงแก้วสุวรรณนะคะ
คือสามารถจับพญาช้างเผือกได้นะคะ
จากเดิมนะคะ
และตาม
ให้เป็นพระไกรภักดีศรีนครลำดวนเจ้าเมืองขุขันธ์นั่นเองค่ะ
คณะนำส่งถึงกรุงศรีอยุธยาพระเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าพระราชทานบรรดาศักดิ์ให้ตากะจ๊ะนะคะ ให้ตากะจ๊ะเนี่ยนะคะเป็นหลวงแก้วสุวรรณตำแหน่งนะคะ นาย กองหัวหน้าหมู่บ้านและเชียงขันเป็นหลวงปราบผู้ช่วยนะคะ ก็จะเป็นมีการดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าเมืองรวมเก้าคนตามลำดับนะคะ ก็คือพญาไกรภักดีศรีนครลำดวนนะคะ ตากะจ๊ะนี่เองนะคะเนาะแล้วก็ พระยาขุขันภักดีศรีนครลำดวนพระยาขุขันภักดีศรีนครลำดวนใช้ชื่อเดียวกันมาเลยก็จะเป็นตากะจ๊ะเชียงขันท้าวบุญจันทร์เชียงคะ หรือเกานะคะเท้าในเท้านวลเท้ากิ่งเท้าวังนะคะแล้วก็เท้าปัญญาหรือขุนขุนอ่าขุ ขุขันทินนะคะก็จะเป็นตั้งแต่พศสองพันสามร้อยหก สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยนะเกือบสองร้อยกว่าปีมาเนาะ สองร้อยกว่านะคะประมาณร้อยกว่าปีสองร้อยกว่าปีหลักร้อยปีมานี่นะคะที่นี่ก็จะเป็นอนุสาวรีย์นะคะเดี๋ยวเราจะพาชมด้านหน้าก่อนว่ามีอะไรบ้างเอ่ย อ่าอันนี้คือตากระจักนะคะ บอยเจ้าจุกบอยกราบอยวายเด้อเขาเอ้ยสาธุสาธุโกสออกโกสมปอ เจ้า สำเร็จในหน้าที่การงานมีความสุขความเจริญเด้อเขาเอ้ยสาธุสาธุสาธุ ตรงนี้มีอะไรบ้าง ยกรรมที่อ่าเอาไว้แต่ตัวที่สวยจริงๆก็คือตัวนี้นะเป็นการ แกะเป็นหงส์นะคะ เป็นหงส์แล้วก็นางอัปสราสวยงามนะคะเพื่อให้เห็นถึงสถาปัตยกรรมแล้วก็ศิลปกรรมแบบขอมนะคะสัญลักษณ์ของหงส์นี่คือเป็นสัญลักษณ์ของสวงสวรรค์นะคะความสวยสดงดงามแล้วก็สวงสวรรค์นั่นเองเป็นที่บันเทิงเป็นที่มีแต่ความสุขสมบูรณ์นั่นเองนะคะสถานที่แห่งนี้นั่นเองนะคะโอเคค่ะกราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะ